เรียกว่าครบ หนึ่ง เดือนเต็มนะครับกับการเปิดชายหาด ซึ่งในมุมมองของคนทั่วไปอาจจะคาดหวังกับการท่องเที่ยวทะเลเพื่อพักผ่อน แต่ว่าในส่วนของผู้ประกอบการครับทุกกิจกรรมคือรายได้ นับตั้งแต่วินาทีแรกที่ผู้คนก้าวเท้ามาถึงชายหาด ติดตามใน The Exit ครับ
ห้าปีมานี้จำนวนนักท่องเที่ยวและรายได้ของบางแสนเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง ปีล่าสุดมีนักท่องเที่ยวเกือบ สาม ล้านคน รายได้รวมทะลุ หนึ่งหมื่น ล้านบาท ทุกกิจกรรมที่ชายหาดบางแสนล้วนผูกโยงกับกิจกรรมของนักท่องเที่ยวที่มีผลต่อรายได้ของผู้ประกอบการ เริ่มตั้งแต่บนบก พื้นที่ชายหาด และในทะเล ทั้งกลุ่มให้เช่าเรือ เช่าห่วงยาง เก้าอี้ชายหาด นวดแผนไทย ร้านค้าริมทางเดิน กลุ่มล้อเลื่อนรถเข็น แผงลอยขายอาหารชายหาด แผงลอยเสื้อผ้า กลุ่มขายอาหารแหลมแท่น และสุดท้ายกลุ่มเดินเร่ ทุกกลุ่มมีผู้ประกอบการรวมเกือบ สองพัน ราย ทำให้เทศบาลเมืองแสนสุขต้องจัดระเบียบ ออกใบอนุญาต ทำสัญญาแบบปีต่อปี
คือผู้ประกอบการชายหาดบางแสนทุกคนที่ได้รับใบอนุญาตจากเทศบาลเมืองแสนสุขเนี่ยจะต้องเป็นคนที่มีภูมิลำเนาอยู่ในเขตเทศบาลเมืองแสนสุขเท่านั้นนะครับหรือว่าบางรายเนี่ยอาจจะมีผู้ประกอบการที่อยู่ในเป็นอย่างน้อยต้องเป็นคนในจังหวัดชลบุรีแต่เกือบทั้งหมดเนี่ยตอนนี้ถ้าเป็นใบใหม่ๆใบอนุญาตตอนนี้เราไม่ได้ออกใบใหม่มาเนี่ยมากกว่าสิบปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราจะไม่อนุญาตออกใบอนุญาตใหม่ให้กับบุคคลภายนอกเขตแสนสุขเลย
ใบเสร็จระบุจำนวนเงิน หนึ่งแสน และ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทหลายใบ เป็นส่วนหนึ่งของรายได้ที่เทศบาลเมืองแสนสุขออกให้กับผู้ค้าประเภทขายอาหารที่ต้องการโอนสิทธิ์เปลี่ยนมือในอดีต
หลังจากเปิดโควิดมาก็มีการเสนอราคาในตลาดนอกอย่างล็อกข้าวอย่างเงี้ยเขาก็เสนอขายกันที่สองล้านห้าเราก็ตกใจว่าเฮ้ยสถานการณ์แบบนี้เขาบอกว่าเออเปิดมาโควิดขายไม่ค่อยได้อยากจะขายล็อกซะเลยอยากจะเซ้งล็อกซะเลยสองล้านห้าประมาณนี้ค่ะ
แม้กิจการให้เช่าห่วงยางใช้พื้นที่ไม่กว้างนัก และไม่ใช่ทำเลนิยม แต่องอาจสมประสงค์ต้องเสียค่าเซ้งสิทธิ์กว่า หนึ่งแสน บาทให้เจ้าของเดิม ทุกวันนี้เขาให้นักท่องเที่ยวเช่าห่วง สิบ บาทถึง หกสิบ บาทตามขนาดเล่นได้ทั้งวัน กิจการให้เช่าห่วงยางมีผู้ประกอบการ สองร้อยเก้าสิบห้า ราย มากเป็นอันดับสองของทุกกลุ่มประเภทกิจการชายหาด รองจากร้านค้าที่มีมากที่สุดเกือบ ห้าร้อย ร้าน
อันนี้เข้าไม่ถึงว่าเตียงผ้าใบเซ้งแพงมากเซ้งหลักล้าน
เคยไปถามเขาแล้วใช่ไหม
หลักล้านหลักล้านครับมันแพงเราสู้ไม่ไหว
สู้ไม่ไหว
ครับ
เคยไปถามกันอยู่ประมาณกี่รอบอะว่าแบบ
โอ้ตั้งแต่ตั้งแต่ ล้านกว่าตอนนี้ขึ้นมาสามล้านกว่าสี่ล้านนู่นนะส่วนในโซนนี้ก็ก็อยู่จะอยู่ประมาณแสนห้าแสนหกไม่รวมค่าโอน
อ่า แสนห้าแสนหก
อ่าไหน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 พูดแล้วก็ประมาณนั้น
ค่ะ อย่างของคุณลุงได้อะไรมาบ้างอะแสนห้าแสนหก
ไม่ได้เลยเลย
ที่บอกว่าได้จากเพื่อนมาหรือได้แค่ที่
ได้ได้แค่สิทธิ์
ได้แค่สิทธิ์
สิทธิ์ทำกิน
ห่วงยางก็ไม่ได้ร่มก็ยังไม่มี
ก็ จะว่าไม่ได้เลยก็ได้ครับ
รถสำล้อพ่วงข้างคันนี้อยู่เป็นล็อกสุดท้ายที่ได้ใบอนุญาตจากเทศบาล ประเภทขายไก่ย่าง จากจำนวนผู้ได้รับใบอนุญาต หนึ่งร้อยแปด ราย ที่กระจายกันไปตามถนนเลียบชายหาดบางแสน หก กิโลเมตร เพราะสู้ราคาเซ้งย่านทำเลทองไม่ไหว วชิราพรแสงสาครจึงตัดสินใจมาอยู่ท้ายหาดเมื่อ แปด ปีก่อน
แปดปี
แปดปีก็ขยับไหมแบบนิดนิดหน่อยหน่อยๆอะไร
ไม่อยู่ตรงนี้แหละอยู่ตรงนี้โซนนี้เลย
อืมก็ถือว่าเป็นทำเลที่ดี
ใช่ค่ะ
จริงๆหรือว่าอยากจะกลับไปอยู่โซนที่เขาแบบนักท่องเที่ยวเยอะ
ไม่เอาแล้วค่ะวุ่นวาย รถจอดลูกค้าจอดไม่ได้ลูกค้าจอดเห็นรถอยากกินก็ไม่ได้กิน เพราะไม่มีที่จอดเอาตรงนี้ดีกว่าลูกค้าขับมาสะดวกกว่าเยอะ
สำหรับผู้ประกอบการเรือแล้ว พวกเขาอาศัยการแบ่งพื้นที่กันเอง จากแนวบนบก ตั้งแต่ลานจอดรถ และแนวล็อกเตียงผ้าใบลูกค้าใช้บริการ ซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับรายได้จากส่วนอื่น
เราก็จะแบ่งล็อกเตียงกันครับ ถ้าตรงไหนเป็นโซนว่างเขาก็จะได้ที่ว่างเขาก็ได้ที่ว่างเขาก็จะจอดเฉยๆเรือ ก็คนนั่งเสื่อนั่งอะไรก็เป็นของบริการตรงนั้นฮะเรื่องเรื่องใหญ่เลยครับ
ๆค่ะ
เรื่องจอดรถเนี่ยแม่ค้าทุกอย่างอ่ะจะเป็นเรื่องใหญ่เลย เรื่องจอดรถ มีผลตั้งแต่ คุณเดินลงมาเลยครับ มีประกอบการทุกอย่างเขาจะเป็นระบบเลย
มูลค่าการเซ้งกันของผู้ประกอบการเป็นช่องว่างที่เทศบาลพยายามแก้ปัญหา และมีนโยบายชัดเจนนับจากนี้จะไม่ต่อใบอนุญาตให้ผู้ประกอบการที่ต้องการเปลี่ยนมือ ยกเว้นการโอนสิทธิ์ให้คนในครอบครัว
แต่ในกรณีที่เขาเลือกที่จะไม่ทำก็ไม่ควรจะมีสิทธิ์เอาสิทธิ์ของทางราชการเนี่ยไปขายสิทธิ์ต่อให้บุคคลอื่น ที่ไม่ใช่ทายาทตัวเองผมก็มองว่ามันก็ไม่แฟร์กับเมือง เราก็เลยคิดว่าตรงนี้เราในเมื่อเราเก็บสงวนอาชีพไว้แล้วเราต้องมานั่งเหนื่อยในการจัดการพวกเขากับการนักท่องเที่ยวเนี่ยเราก็เลยมองว่าเราน่าจะ ลดจำนวนลงน่าจะดีกว่าเพราะว่า โอเวอร์ออลเนี่ยว่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ยนักท่องเที่ยวจะชอบแบบนั้น
อนาคตยังนับเป็นโจทย์ท้าทายต่อการบริหารจัดการขององค์กรปกครองท้องถิ่นท่ามกลางมูลค่าการท่องเที่ยวและผลประโยชน์ของทุกกลุ่มที่ผันแปรได้ทุกขณะ กับแผนรถแมพที่เทศบาลหวังให้บางแสนคงความมีเสน่ห์แบบท้องถิ่นการบริหารจัดการที่ดีภายใต้สิ่งแวดล้อมและธรรมชาติที่ยั่งยืน Phattraporn Tanngam ThaiPBS รายงาน